ค่ะ
ข้าวสารใช่ไหม
ใช่ค่ะที่ข้าวสารเมื่อวานก็วันสุดท้ายเหมือนกันนี่คึกคักมากนะคะวันสุดท้าย
ข้าวสาร มีสโนไวท์เนี่ย วันสุดท้ายท่านผู้ชม ตั้งแต่เย็นต่อเนื่องจนถึงค่ำฝนก็ตก ไม่หวั่นไหวแต่ประการใดไม่เลิกยิ่งทะลักโอ้โหน้อง
แน่นมากค่ะ วัยรุ่น
ดูภาพ
กลุ่มหนึ่งบอกมันมากที่ถนนข้าวสารก็ไม่เสียใจที่เมื่อวานเป็นวันสุดท้ายเพราะว่าเล่นทุกวันอย่างเต็มที่แล้ว
นี่
บอกฝนตกก็ไม่ยั่นนะคะนี่ขนาดพระพิรุณยังมาร่วมเล่นสงกรานต์ด้วยเลยค่ะ
4 ทุ่มค่อยเลิกเล่นน้ำก็ปิดไม่ให้เข้าแล้ว นี่ให้ดูภาพบรรยากาศ ถึงกันก็ตามทีเนี่ยท่านผู้ชมฮะ เอาเป็นว่าหลัง4 ทุ่มกลับที่ไหนแล้วนั่นนะน้อง กลับที่ไหน
ก็ไปตามจุดอื่นๆอีกอะค่ะ
จนกระทั่งเที่ยงคืนน่ะถึงจะเคลียร์พื้นที่ได้อะ
ใช่ค่ะ
และกระจายไปตามจุดต่างๆถนนตานีถนนพระสุเมรุถนนราชดำเนิน กระจายไปเลย ที่นี่บางคนบอกเสร็จจากสีลมมายังไม่พอมาต่อที่ข้าวสารเพราะสีลมจบไปก่อนใช่ไหม อ้าวนี่ มีที่ไหนนะตะกี้พี่เห็นแวบๆผบ.ตร.ถูกยิงฮะ
ใช่ค่ะ
ผบ. ตร.บนถนนข้าวสารเลย รู้ใช่ไหมพูดในบรรยากาศสงกรานต์อย่าไปตกใจ
นี่จังหวะนี้ค่ะ
ปากต้องขอที่ปากเลย
งั้นท่านก็เลยบอกเข้ามาเข้ามา
เป็นวันเวลาที่เราจะได้จัดการแล้ว ตำรวจชั้นผู้น้อยพยายามจะห้าม นั่นผบ.ตร.นะ นั่น
เข้าเต็มเต็มเลยค่ะ
บิ๊กตายใช่ไหม
ค่ะ
เสียดายไม่อยู่ตรงนั้นรอสักถังหนึ่ง <laughs> กลัวที่ไหนผบ.ตร.แล้วยังไงเหรอ เพราะนี่สงกรานต์ ท่านผู้ชม ย้อนกลับไปสีลมนิดหน่อยเขาบอกมีทีมหนึ่ง เป๊ะเวอร์ สีลมแบบ cover ลำไยเป๊ะขนาดไหนย้อนไปดูสักนิดหนึ่งนะ ประเทศแห่งความรื่นเริงอย่างแท้จริงเลยนะ
ค่ะแล้วแบบมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายด้วยนะคะแต่ทุกคนเต้นด้วยกันได้ใช่ค่ะเห็นว่ามีต่างชาติมาร่วมเต้นด้วยท่านี่เป๊ะสุดๆเลย
แต่ละคนต่างคนต่างมา
เนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ
เอ๊ะทำไมมันเกิดแรง อะไรนะอุปทานหมู่เหรอ
ค่ะ
อุปทานหมู่จู่ๆท่ามันมาหมดเลย
เออ